มาดูคุณสมศักดิ์ค่ะที่จะประกาศคุมเข้มเรื่องยาเสพติดท่านผู้ชมคะวันนี้คุณสมศักดิ์ซึ่งก็ลงพื้นที่ด้วยนะไปกับพร้อมกับปลัดหมอโอภาส
นะ นะ
แล้วก็อสมก็มาต้อนรับกันคุณสมศักดิ์พูดถึงภาพรวมการ จุดตรวจจุดคัดกรองเรื่องปัญหายาเสพติด การบริหารจัดการแกก็ไปบอกกับบรรดาผู้ทำงานเท่าไหร่ว่าต้องเป็นเหลืองเขียวส้มแดงนะ เราต้องมีแบบการดูแลนะการปรับระดับนะต้องแก้ให้เต็มที่นะแล้วก็ยินดีจะเปิดพื้นที่ทหารกลาโหมเนี่ยใช้เปิดพื้นที่ของทหารเนี่ยเป็นที่บำบัดผู้ติดยาเสพติด แล้วก็ให้ประสานงานกับกลาโหมการบำบัดเนี่ยมีการปลายน้ำต้องที่ต้นน้ำเลยนะกระบวนการยุติธรรมต้องชัดเจนมากทีนี้ก็มีการถามถึงเรื่องจำนวนอะจำนวนกี่เม็ดกี่เม็ดเอาอย่างไรกันแน่
อืมครับ
คุณสมศักดิ์บอกว่าจะประชุมวันที่16นี้แหละแล้วจะนำร่างกฎกระทรวงผ่านเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์กระทรวงเพื่อรับฟังความคิดเห็นประชาชน17นี้ครบกำหนดประกาศ15วันจากนั้นจะเสนอที่ประชุมครม.เพราะว่าบำบัดเป็นปลายน้ำนายกกำชับว่าจะต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำสกัดกั้นตั้งแต่ชายแดนผู้ค้าผู้ผลิตยึดทรัพย์คนอยู่ต้นน้ำถึงปลายน้ำไม่ว่าใครมียาบ้าในครอบครองแค่เม็ดเดียวก็ถูกจับและยึดทรัพย์
อืม
ต้องตรวจสอบว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนานแค่ไหนรายได้จากการขายยาเท่าไหร่ยึดทรัพย์รวมไปถึงมรดกต้องเข้มงวดปปส.จะนำไปสู่ขั้นตอนของตำรวจและศาลต่อไปแต่ยังไม่ตอบว่า5 เม็ดไม่5 เม็ด แต่จะตอบว่าจะเข้มงวดตั้งแต่ต้นน้ำอย่างปลายน้ำ
แต่มันก็มีแนวคิดว่าจะกลับใช่ไหมคือห้ามาลงมาเหลือหนึ่ง เพื่อให้ความชัดเจนมันมากขึ้นไงว่าไม่งั้นเดี๋ยวทางตำรวจอะไรต่างๆไปตรวจแล้วมันงงไง
คือไปทราบมาว่าทางกระทรวงเนี่ย
ใช่ไหม ฮะ
เขาค้านแล้วเรื่อง5 เม็ด
ตำรวจเขาก็ค้าน
จำได้ไหมปปส.
มา ตำรวจเคยค้านแล้วใช่ใช่
เลยนะค้านเรื่อง 5 เม็ด
ครับ
คนในกระทรวงเนี่ยหมอค้านเรื่อง5 เม็ด
อืม
พวกคนก่อนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เอา5 เม็ดเขาบอกว่าเขารู้ดีนะ คุณถือ5 เม็ด เขารู้ดีเขาแยกออกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ค้ารายย่อยหรือผู้เสพ
อ่าอ่า
คุณเอาอะไรมาวัดคุณเอาความรู้สึกคุณมาวัดคุณไม่มีวิทยาศาสตร์1
<laughs> อ่าครับ
เม็ด
อืมอืม
1 เม็ดนี่ก็เป็นผู้ค้ารายย่อยได้นะจำได้ไหมตำรวจปปส.พูดว่าบางทีเรายังจับ1
อ่า
เม็ดเลยเพราะ1 เม็ดไม่ใช่เสพ1 เม็ดกลายเป็นผู้ค้ารายย่อยกองทัพมด
อืม ครับ
แล้วรายย่อยมันแปลว่าเด็กขายไง
อืม
ขาย1 เม็ด
ครับแต่พอประกาศว่า5 เมตรมันก็เลยขาย5 เมตรไง <laughs> ถูกไหมแล้วมันก็ไปกันใหญ่ได้ไงใช่ไหม่
<laughs> มันเลยพก5เม็ด ใช
นะสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้ดีขึ้น
อืม
วันนี้เรื่องที่มันเป็นแต่เรื่อง1 เม็ด5 เม็ดเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาจะต้องพูดกันต่อไป
ครับ
แต่ประเด็นเรื่องสำคัญเลยค่ะท่านผู้ชมคะก็คือเรื่องของกัญชา
อืม
คือ กัญชาเนี่ย ถ้าใน TikTok เนี่ยห้ามพูด AI จับ ใน TikTok ให้เรียกว่ากันยุง
<laughs>
มันจะบ้าตาย TikTok กู
เออ
แต่นี่ในนี้พูดได้กัญชาเนี่ยนะคะคือ เดิมทีมันหลุดออกจากบัญชียาเสพติด
ครับ
แล้วกำลังจะนำเสนอกฎหมายเข้าสภาถูกไหม
ครับ
แล้วก็ยังไม่ทัน
เด้ง เด้งไปเด้งมาอยู่อืม
เด้งไปเด้งมาอยู่นั่นแหละ ทางพรรคเพื่อไทยตอนเลือกตั้ง ก็มี 10,000 บาท แจก 16 ปีเป็นต้นไปทุกคน
ครับ อืม อืม
ทางพรรคภูมิใจไทยมีกัญชาเพื่อเศรษฐกิจ
ครับ
จากนั้นเราก็เห็นร้านเต็มไปหมดเลยเห็นไหมมีใบกัญชาไฟนีออนอ่ะใบกัญชาเต็มไปหมดเลย ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องกัญชาเนี่ยมันก็เลยเกิดทำให้ คนคิดมันก็มีความคิดอีกชุดความคิดหนึ่งคือเป็นยอดว่าถ้าหากปล่อยให้มันทะลุลุล่วงไปได้ด้วยดี คนมันคิด มิติเดียวอะ
อืม
ภูมิใจไทยมันจะกวาดได้หมดเลย
อื
อยากกันนั้นเลย
ม จะกลายเป็นผลงานภูมิใจไทย
ตัดต้นกัญชาทิ้งเสียเอามันเข้าสู่บัญชียาเสพติด
ครับ เหมือนเดิมซะอืม
ภูมิใจไทยนี่ เละเลยแล้วก็มีการแก้แค้นให้สะสมให้สมกับที่มึงเคยพูดกับกูว่ามันจบแล้วครับนายมันยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก
อืม อืม
นึกออกไหมมันยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้น ปรากฏว่าวันนี้สมศักดิ์ซึ่งอันนี้ก็ได้รับอวยยศอวยเกียรตินะมาอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ
อืม ครับ
<coughs> สมศักดิ์เนี่ยพูดถึงการนำกัญชาไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเห็นด้วยไหมที่ประชุมปปสเนี่ยสมัยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเขาก็เรียนว่าทำงานร่วมกับพรรคร่วมอะไรที่เรายังไม่รู้จริงอะไรที่เรายังไม่ชัดเจนจริงเราไม่มีสิทธิ์ไปค้านหรือไปทำความเข้าใจอะไรในที่ประชุมปปสหลายครั้งคนที่ไม่เห็นด้วยกับกัญชาคือกระทรวงการต่างประเทศ เนื่องจากมันไปเกี่ยวข้องกับอนุสัญญาระหว่างประเทศแต่นอกรอบมีคนไม่เห็นด้วยรุนแรงทั้งกระทรวงการต่างประเทศทั้งปปสและตำรวจท้ายที่สุดแล้วเป็นการประชุมหลังจากทำความเข้าใจกันแล้วให้เวลาและให้โอกาสทำงานไม่มีใครพูดอะไรเลยเงียบกันหมดเลยเพราะคณะกรรมการปปสที่ประชุมกันมีเกือบ40คนเราใช้เวลาไประยะหนึ่งทีเดียวเมื่อเราเห็น หรือรัฐบาลเห็นว่ามีปัญหากับเด็กเด็กมีแนวโน้มเสพมากขึ้นอย่างรวดเร็วสหรัฐอเมริกามีข้อมูลว่าทำให้เด็กมี IQ ลดลงส่วนไทยก็ลดลงเช่นเดียวกัน น้องเห็นอะไรระหว่างบรรทัดในนี้มั้ย เห็นระหว่างบรรทัดในนี้มั้ย สมศักดิ์พูดเรื่องกัญชาในระหว่างบรรทัดนี้เนี่ยนะคะหนึ่งเลย ต้องระวังดีๆนะกัญชาเนี่ยเดี๋ยว AI มันจับนะ <laughs> ต้องระวังหนึ่งเลย กรณีนี้สมัยที่สมศักดิ์ย้อนไปเมื่อผมเป็นรัฐมนตรียุติธรรม อะไรที่เรายังไม่รู้จริงอะไรที่เรายังไม่ชัดเจนจริงเราไม่มีสิทธิ์ไปค้านหรือไปทำความเข้าใจอะไร ซึ่งในที่ประชุมปปสหลายครั้งคนไม่เห็นด้วยกับกัญชาคือกระทรวงการต่างประเทศแล้วเอาอนุสัญญาระหว่างประเทศออกมาพูดเลย แต่นอกรอบมีคนไม่เห็นด้วยรุนแรงมากนี่ เป็นข้อมูลใหม่ที่สมศักดิ์ออกจากปากสมศักดิ์โต้กับอนุทินเลยนะ
อืม
มีทั้งกระทรวงการต่างประเทศไม่เห็นด้วยปปส.ไม่เห็นด้วยและตำรวจไม่เห็นด้วยท้ายที่สุดแล้วเป็นการประชุมหลังจากทำความเข้าใจกันแล้วก็ให้เวลาให้โอกาสทำงานก็ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลยเงียบเพราะกรรมการปปส.ที่ประชุมด้วยกันมี40คนน่ะ เราใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วเมื่อเห็นว่า นี่สมศักดิ์ส่งสัญญาณแล้วนะเมื่อเราเห็นว่ารัฐบาลเห็นว่ามีปัญหากับเด็กมีแนวโน้มเด็กจะเสพกัญชามากขึ้นเอาข้อมูลอเมริกามาเลย
ครับ
อเมริกามีข้อมูลว่าทำให้เด็กมี IQ ลดลง
ครับ
ในระหว่างบรรทัดของจุดเริ่มต้นในการแถลงเนี่ยเท่ากับสมศักดิ์มันจะบอกว่ามันจะเข้าอยู่ในบัญชียาเสพติดแน่นอน
ครับ
งานนี้หักกับภูมิใจไทยแน่นอน
อืมแล้วก็เป็นการเท้าความไหมพี่ว่า สิ่งที่ ผ่านกันมามันเกิดขึ้นตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว
แล้วมีคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะ
ตั้งแต่ภูมิใจไทยรอบที่แล้วมีคนไม่เห็นด้วยแต่ก็โอเคให้โอกาสกันนะเพราะมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมเมื่อเดินทางมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่าชัดเจนมีหลักฐานใหม่มีข้อความใหม่มีข้อมูลใหม่ก็ต้องมาพิจารณากันใหม่
ค่ะ ใช่ อ้างกันถึงเรื่องกระทรวงต่างประเทศด้วยนะอ้างถึงอนุสัญญาระหว่างประเทศด้วยนะอ้างถึงข้อมูลจากอเมริกาด้วยนะ
ครับ อ่าครับ อืม อืม
นักข่าวเลยถามว่าส่วนตัวคุณสมศักดิ์ไม่เห็นด้วยใช่ไหมคุณสมศักดิ์บอกว่า ขออย่าถามแบบนั้น
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นคุณทวีสอดส่องบอกว่าอย่าตั้งคำถามด้วยคำว่าสมมุติว่า
อย่าจินตนาการ สมมุติเออ ครับ
ถ้าเป็นคุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าตั้งคำถามด้วยจินตนาการ
อ่า
ส่วนสมศักดิ์บอกว่าขออย่าถามแบบนั้นท่านนายกบอกว่าคำถามต่อไป <laughs> สมศักดิ์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันนอกรอบและในรอบ
อืม
แต่แม้ในที่ประชุมคณะกรรมการปปส.อย่างเป็นทางการเนี่ยผมก็ไม่ได้ค้านแต่นอกรอบเราคุยกันให้เกียรติกันเมื่อเราดำเนินการเราเห็นว่าเรื่องที่มีเวลาจะทำความเข้าใจในข้อเท็จจริงได้เนี่ยมัน ไปทำความเข้าใจกันดีกว่าเราเดินมาถึงวันนี้4 ปีแล้วเอาข้อมูลมาดูกันดีกว่าและยอมรับข้อเท็จจริงดีกว่าโดยรัฐบาลให้แนวทางยึดประชาชนเป็นหลัก ถามว่าเวลานี้จะเอากัญชาทั้งหมดหรือเอาเฉพาะส่วนเข้าสู่บัญชียาเสพติดสมศักดิ์บอกว่าถ้าดูวันนี้กัญชาถูกควบคุมตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ
อืม
ช่อดอกของกัญชาสารสกัดเป็นยาเสพติดได้ยกเว้นเส้นใยเมล็ด หรือควบคุมการปลูกกัญชาหรือจัดรายงานที่เกี่ยวข้องพื้นที่ปลูกการนำเข้ามันขึ้นอยู่กับการคุยกันสิ่งที่ต้องทำคือกฎกระทรวงอันได้แก่การปลูกการเก็บการรักษาคนที่มีธุรกรรมทางกัญชาอยู่ต้องมาคุยกันหากไม่คุยกันแล้วกฎกระทรวงไปทำเขาเสียหายมากประกาศคำสั่งใช้แพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านวิธีการวิจัยต่างๆต้องคุยอย่างจริงจังต้องมีข้อมูลครบถ้วนถ้าข้อมูลไม่ครบผมจะดำเนินการในฐานะรัฐบาลมันจะเสียหายขอให้เข้ามาคุยกันอย่างไรก็ตามระยะเวลาดำเนินการนั้นนายกให้ถึงสิ้นปีทำได้เร็วก็เร็วถามถึงกรณีผู้หนุนกัญชาจะเข้ามาพบที่กระทรวงพร้อมคุยไหม คุณสมศักดิ์ว่าต้องคุยแล้วต้องไปหาเขาด้วยเพราะไม่อยากทำอะไรไปที่ข้อมูลไม่เต็มที่หรือทำอะไรที่เขาเสียหายต้องมีกรอบการแพทย์ ก็คือว่า มีอนุสัญญามามีกระทรวงต่างประเทศมาปปส.ไม่เห็นด้วยอนุสัญญาต่างประเทศมามีตัวเลขงานวิจัยจากอเมริกามาแล้วก็จะต้องพูดคุยกันก็แปลว่ายากัญชาส่วนที่มีพิษจะต้องอยู่ใน ยาเสพติด และส่วนที่เป็นทางการแพทย์แผนไทยก็จะต้องออกกฎ อะไรอยู่ในแพทย์แผนไทยได้ซึ่งสมศักดิ์เป็นคนที่ออกกฎเก่งมาก
อืม
แม้ว่าไม่ได้เก่งทางยุติธรรมมาเลยนะแต่ออกกฎเก่งมากดูจากกรณีทักษิณชินวัตรเก่งมาก
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเดี๋ยวสมศักดิ์จะจัดการดำเนินการที่กระทรวงสาธารณสุขให้พี่เป็นเลย61สมัย
<laughs>
บอกเลย